วิธีการรับชมช่องดิจิตอลทีวีของเจริญเคเบิลทีวีสำหรับท่านสมาชิกปัจจุบันสำหรับกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีของ CTH ระบบ HD ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดปุ่มเมนูที่รีโมทของ CTH แล้วเลื่อนลูกศรไปทางขวา ไปที่หัวข้อตั้งค่า แล้วกดปุ่มโอเค ขั้นตอนที่ สอง ให้เลือกไปที่เมนูค้นหาช่องรายการ แล้วเลื่อนลูกศรไปทางขวา เลือกค้นหาอัตโนมัติ แล้วกดปุ่มโอเค ขั้นตอนที่ สาม เครื่องจะเริ่มทำการค้นหาช่องรายการ โดยให้สังเกตที่แถบความคืบหน้า ให้รอจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อเสร็จสิ้นการค้นหา ท่านสมาชิกจะสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีของเจริญเคเบิลทีวีได้ที่หมายเลข ห้าศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไป
Audio Jungle. Audio Jungle.